สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาแนะนำการใช้โปรแกรม Zoom ในการที่เราจะเข้าห้องประชุมกันนะครับ ก็ขั้นแรกเลยเนี่ย เราต้องมีลิงก์ของการประชุมก่อนอันนี้เป็นลิงก์ใน LINE นะ สมมุติว่าเพื่อนส่งมาให้เรา หรือว่าเราจะเข้าไปเรียนที่นี่นะครับ เราก็กดลิงก์เลย ทีนี้เขาจะพาเราไปเปิดเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ตัว Zoom เนี่ย ถ้าเราใช้ในคอมพิวเตอร์ เมื่อเบราว์เซอร์เปิดแล้วเขาจะถามเราว่าให้เปิด Zoom เลยไหม เรากด Open Zoom ตรงนี้ครับ เอาละตัวโปรแกรมก็จะ Connect นะ ระหว่างนี้ก็จะมีAccount ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเคยสมัครไว้แล้วนะของผมตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมเปิดภาพภาพผมขึ้นมาแล้ว เราสามารถที่จะ Join Meeting นะครับ โดยการใช้วิดีโอหรือไม่ใช้วิดีโอก็ได้นะครับ แต่ว่าในการสื่อสารกันทางออนไลน์เนี่ย ผมแล้วก็ในทัศนคติของคนทั่วไปนะ เราอยากเห็นหน้ากันนะครับ เพราะนั้นเวลาที่คุยกับผมเนี่ย เปิดวิดีโอกันนะครับ ผมแนะนำว่า Join with Video นะครับ ขั้นแรกกดเข้าไปเลย โปรแกรมก็จะ Connect นะครับ อันนี้ผมมี Account อยู่แล้วนะ ผมมี Account อยู่แล้ว หน้าจอจะขึ้นอย่างนี้ครับว่า the host will let you in soon นะครับในฝั่งของ host เนี่ยเขาก็จะกดอนุมัติให้เราเข้าไปนะเนี่ยผมเป็น host เองผมก็กด admit เลยปึ๊บอันนี้คือฝั่ง user เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เรารออย่างเดียวให้ host กดอนุมัติ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ อันนี้ข้างซ้ายคือมือถือผมที่เปิดห้อง Zoom ไว้นะครับ ส่วนข้างขวาเนี่ยก็คือหน้าจอผมอันนี้นะที่ผมแอบเอาไว้เมื่อเราเข้ามาแล้วเราเห็นปุ่มข้างล่างด้านซ้ายไหมครับ Join with Audio ครับผม จริงๆแล้วมันจะขึ้น pop up อย่างนี้ขึ้นมาครับว่า Join with Computer Audio ให้เรากดเลยนะ เราจะได้ยินเสียงของเพื่อนที่อยู่ในห้องนะครับ กด Join with Computer Audio ครับ เอาละนะตอนนี้ผมได้ยินเสียงละ เพราะว่าข้างหนึ่งเนี่ยผมต่อหูฟังอันนี้คือในมือถือ ส่วนไอ้ไมโครโฟนนี้ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะ ผมพูดและได้ยินตัวเองอะไรประมาณนี้ เท่านี้เองครับ นี่คือวิธีการใช้ Zoom นะ ทีนี้นอกจากนี้เราทำอะไรได้อีกในแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ ดูที่ข้างล่างครับ มันจะมีปุ่มเรื่องของเสียง ตรงนี้นะ เราสามารถที่จะเลือกเสียงได้ บังเอิญของผมเนี่ยมันมีหลายอุปกรณ์นะฮะ ก็ไม่ต้องสนใจ แนะนำอย่างนี้ครับ เวลาที่เราไปเรียนออนไลน์เนี่ย ให้เรากด mute ฮะ จะได้เสียงบ้านเราอ่ะ จะได้ไม่ไปรบกวนเพื่อน เมื่อเรากด mute ปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่า your mute แล้วนะ นะฮะ กด mute ไป เวลาคุณครูเขาพูดอ่ะนะฮะ แล้วก็ปุ่มที่ 2 นี่คือวิดีโอครับ ปุ่มวิดีโอเนี่ยเราสามารถเลือกภาพของเราได้ แล้วก็ทำ virtual background ได้ด้วยนะฮะ ถ้าปิดก็กดตรงนี้ เห็นไหมปิดมันก็จะขึ้นชื่อเรา ถ้าเปิดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำว่าเปิดดีกว่านะ เปิดดีกว่าปิดนะฮะ เปิดดีกว่าปิด แล้วก็ปุ่มที่ 3 ครับ ตรงข้างล่างนี้นะครับ ปุ่มที่ 3 เนี่ย คือ participant ฮะ หมายถึงว่ามีผู้ร่วมอยู่ในห้องประชุมกับเราเนี่ยกี่คนครับณตอนนี้มี 2 คนก็คือตัวผมบนคอมพิวเตอร์ แล้วก็ตัวผมบนมือถือนะครับ มี 2 คนนะ เห็นไหมฮะนี่ฮะ สามารถจะ invite ได้นะครับ แต่ปกติแล้วเวลาที่เราไปเรียนออนไลน์หรือว่าประชุมเนี่ย เราไม่ต้อง invite นะ เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าเจ้าของห้องเขา invite ให้อยู่แล้วนะครับ ไอตัว Zoom เนี้ยถ้าเราไม่ได้จ่ายเงินเสียสตังค์ให้เขาเนี่ย มันใช้ได้อยู่ที่ 40 กว่านาทีนะ เราก็จะตัดไป แต่ถ้าเกิดว่ามืออาชีพเราก็จะซื้อนะฮะ ซื้อรายเดือน ปุ่มถัดไปที่น่าสนใจครับใน Zoom คือแชทครับผม แชทคือตัวนี้กดเข้าไปเลย อันนี้เราสามารถที่จะพิมพ์โต้ตอบได้นะครับ พิมพ์โต้ตอบได้ โต้ตอบไปหาทุกคนก็ได้ ติ๊ก everyone หรือโต้ตอบไปที่บุคคลคนใดคนหนึ่งก็ได้ ซึ่งตอนนี้มันมีแค่คนเดียวนะครับ เท่านั้น ปุ่มถัดไปคือปุ่ม share screen ครับ ปุ่มนี้ถ้าเราอยู่ในฐานะผู้ฟังเราไม่ต้องใช้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้พูดเนี่ย เราสามารถที่จะกด share screen ตรงนี้ได้นะครับ ปุ่มถัดไปคือ Record ครับ ผู้ฟังก็ไม่ต้องกดเนาะ เอาไว้ให้ผู้พูดกดได้เหมือนกันนะฮะเบราว์เซอร์ข้างหลังมันเด้งอ่ะผมปิดไปได้เลย เพราะว่าเข้าโปรแกรม Zoom มาแล้วนะครับ ปุ่มสุดท้ายครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจครับ ปุ่มนี้ฮะ reaction ครับผม reaction เนี่ยเอาไว้โต้ตอบครับ เอาไว้โต้ตอบเวลาที่สมมุติเราเรียนหนังสือนะ คุณครูบอกว่า อ้าวไหนใคร เข้าใจ <laughs> ใครเข้าใจยกมือหน่อยเอาตบมือให้ครูหน่อยอะไรอย่างนี้ตบมือเห็นไหมครับ ใครที่ชอบเรื่องนี้กดไลค์หน่อยกดไลค์เห็นไลค์ไหมฮะมันจะขึ้นมานะครับ ใคร เสียใจร้องไห้นะมีหลาย action มากเลยตกใจ love love นะครับหรือว่าจะปาร์ตี้หรือ เลือกมากกว่านี้ครับแล้วแต่ชอบเลยฮะ นะฮะโอเคไหมทีนี้ในตัว action เนี่ยมันจะสามารถยกมือได้ครับ raise hand การยกมือ ก็คือเป็นการออก action อย่างหนึ่งว่าฉัน ต้องการ ความสนใจนะครับเหมือนว่าถ้าเราอยากจะให้คุณครูสมมุติเราเรียนเนาะให้เขาหยุดพูดแป๊บหนึ่งแล้วก็ยกมือ แล้วเราก็ถามคำถามลักษณะนั้นนะครับ เมื่อเราถามคำถามเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็เอามือลงครับ lower hand เห็นไหม ถ้าเราสังเกตเนี่ยหน้าจอจะสลับมาอยู่ข้างซ้ายข้างขวาด้วยก็คือมันจะถูกโฟกัสขึ้นมานะครับ เอาละเอาละ ทีนี้ ปุ่มสุดท้ายที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ก็คือปุ่มวิวมุมบนขวาครับเห็นไหม ถ้าผมซูมเข้าไป นี่ เห็นวิวมุมบนขวานะครับปุ่มวิวกดเข้าไปเลย มันจะมีหลายแบบนะมี Speaker View มี Gallery อันนี้มันเล่นกัน2คน ก็จะเห็นนิดเดียวคือถ้า Gallery เนี่ยคือเห็นทุกคนนะครับ แต่ถ้าเป็น Speaker View เดี๋ยวกดให้ดูครับ เห็นไหม ก็จะเห็นผู้พูดเป็นหลัก ผู้พูดเป็นหลัก ซึ่งในที่นี้เนี่ย ผมเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ จอยเข้าหา มือถือใช่ป่ะเพราะนั้นหน้าจอเนี้ยจะเห็นเป็นหน้าจอของมือถือเป็นหลักนะครับเห็นผู้พูดเป็นหลัก นะ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นการใช้ Zoom เบื้องต้น นะครับ Zoom เบื้องต้น หลักๆคือเราจะใช้แชทครับเอาไว้สื่อสารกัน แล้วเราก็จะใช้ reaction ตรงนี้ครับ ยกมือเพื่อถามคำถามเอามือลงนะฮะแล้วก็กดชื่นชอบ thumb up นะครับกดไลค์ใช่ไหมฮะกดหัวใจอย่างเงี้ย สมมุติว่าเรา เรียนกันอยู่แล้วคุณครูต้องการที่จะ ให้ทุกคนมีปฏิสัมพันธ์ใช่ไหมครับใครชอบเรื่องนี้กดหัวใจใครไม่ชอบกดร้องไห้มา อ่ะอย่างนี้ เห็นไหมฮะ ครูก็จะเห็น หรือว่าผู้พูดก็จะเห็นว่า เนี่ยมีกี่คนที่กดร้องไห้มามีกี่คนที่กดหัวใจมา โอเคไหมครับพอจะเห็นภาพไหมอันนี้คือวิธีการใช้ Zoom นะ Zoom เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ดีนะครับในการที่จะ ประชุมกันหลายๆคนนะแต่ตัว Zoom เองก็ ยังขาดประสิทธิภาพอะไรบางอย่างเช่นการแชทเนี่ยมันก็ได้แค่พิมพ์โต้ตอบถูกไหมฮะ นี่ได้แค่พิมพ์ไปพิมพ์มาเนาะ ไม่สามารถที่จะส่งรูปภาพได้ง่ายๆคือมันก็ส่งได้นะอยู่ตรงนี้ตรงไฟล์เนี่ยนะครับ เนี่ยเราก็ส่งได้ แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายอ่ะมันก็ไม่คุ้นชินแล้วก็ของที่อยู่ในนี้เนี่ยไม่ได้ถูกเซฟด้วยนะครับ คือถ้าเกิดจะส่งรูปหรือว่าจะแชทกันสนุกสนุกเนี่ยผมว่าไลน์กลุ่มจะง่ายกว่า นะใช้ไลน์กลุ่มจะง่ายกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยหลายๆคนหลายๆครั้งที่มีการใช้ Zoom ประชุมหรือว่าการเรียนการสอนเขาก็มักที่จะใช้ไลน์ร่วมด้วยหรือเทคโนโลยีอื่นๆร่วมด้วยนะครับซึ่งในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพูดอีกโปรแกรมหนึ่งชื่อว่า Padlet นะตัว Padlet เนี่ยเอาไว้ช่วย ให้เราสามารถที่จะสื่อสารกันได้มากขึ้นมากกว่าแค่พิมพ์ตอบโต้นะครับเพราะนั้นคลิปนี้ก็คุยเรื่อง Zoom เท่านี้ก่อนครับไปแล้วครับ